ครับ สวัสดีครับ นี่คือช่องยูทูบใหม่นะครับเด้อ นี่คือเจดีย์ของผู้กล้าของคอมมิวนิสต์ อยู่ระหว่างรอยต่อของภูพานเซอเขาวง ทางลงเขาวงครับ เจดีย์อนุสรณ์พวกคอมมิวนิสต์เขา อยู่ระหว่างอำเภอดงหลวง ทางลงเขาวงครับ เจดีย์อนุสรณ์สันติภาพ ถึงภูพาน ของสถานครับ รายชื่อการต่อสู้ช่วงยุคคอมมิวนิสต์นะครับ นี่ครับ เจดีย์เพิ่น เป็นอนุสรณ์ช่วงยุคคอมมิวนิสต์ช่วงนั้นครับ เพิ่นสร้างอนุสรณ์เพิ่นไว้ ทางลงของดงหลวง ลงไปต่อเขาวงครับ ครับ ความสะอาดนะครับเด้อ ครับ